สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอคลิปซ่อมบำรุงภายในบ้าน ครับ หลอดไฟ LED ใส่รางไฟแบบเก่าได้ไหม ครับ บางคนอาจคิดว่าไม่ได้ แต่คลิปนี้ผมจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ครับ นี่เป็นรางไฟแบบเก่า จะประกอบด้วยบลาดอยู่ในรางไฟ และสตาร์เตอร์ และนี่หลอดนีออนธรรมดา ใช้กับรางแบบนี้ ผมจะลองเปิดให้ดูครับว่าใช้ได้ไหม ครับ ใช้ได้ครับ ขอปิดก่อน ผมถอดหลอดนีออนธรรมดาออกครับ ครับ นี่หลอดนีออน LED เดี๋ยวผมจะนำขึ้นไปใส่นะครับ ใส่เรียบร้อย เทคนิคนี่คือ ต้องถอดสตาร์เตอร์ออกครับ มาลองเปิดไฟครับ ติดครับ ลองปิดและเปิดใหม่ก็ยังติด มาชมกันใกล้ๆนี่เป็นรางไฟหลอดยาว ผมได้เปลี่ยนเป็น LED แล้ว เพราะหลอด LED จะประหยัดไฟกว่าหลอดธรรมดา ถอดสตาร์เตอร์เรียบร้อยแล้ว ลองเปิดครับ ก็ติดเหมือนกัน สุดท้ายท้ายสุด ตามธรรมเนียมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามา ส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ